เพื่อนแฟนเก่าแฉนิสัยดิวอริสรา แถมโยงธุรกิจของสามีสายเปย์ค่ะ เรื่องราวดราม่านี้ค่ะคุณผู้ชมเกิดขึ้นกับคุณดิวอริสรา และคุณเบนซ์ไดม่อนด์ซึ่งเป็นอดีตคนรักเก่านะคะที่เคยมีข่าวครั้งหนึ่ง เคยทำร้ายร่างกายคุณดิวจนเลือดตกยางออกค่ะ แล้วต่อมาค่ะคุณเบนซ์ไดม่อนด์ก็ถูกจับในข้อหาเกี่ยวข้องกับเว็บพนันมาเก๊า888 ซึ่งล่าสุดค่ะคุณผู้ชมมีบุคคลที่เขาอ้างนะคะว่าเขาเป็นเพื่อนของคุณเบนซ์ออกมาโพสต์แฉอีกมุมหนึ่งค่ะ พร้อมให้ข้อมูลที่พยายามแสดงให้เห็นว่าเหรียญมี2ด้านค่ะ โดยเนื้อหาเนี่ยผู้โพสต์ระบุไว้เป็นภาคๆเลยค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าถ้าเกิดเราจะเอามาอ่านทั้งหมดเนี่ยก็น่าจะคอแห้งพอดีเลยจะขอสรุปมาเลยแล้วกันนะคะ โดยคร่าวๆค่ะเขาบอกว่าวันนี้สังคมได้รับรู้แล้วว่าผู้หญิงคนนี้ปลอม ผู้หญิงคนนี้ในวันที่รักเขาใช้เงินกับเขาพอเลิกกันไปย้อนกลับมาทำร้ายครอบครัวเขาจนหายวายวอด น้องชายของเขาก็ต้องออกจากข้าราชการ แม่ของเขาก็ต้องอยู่กันอย่างลำบาก เงินทองที่เคยมีก็ถูกยึดไปหมด แม้กระทั่งเงินที่เป็นเงินของอาม่าของเขาก็ยังถูกยึดไป บ้านไม่มีจะอยู่ ผู้หญิงดีๆที่ไหนเขาทำกันแบบนี้ ตอนนี้สังคมน่าจะได้รับรู้แล้วว่าผู้หญิงคนนี้น่าเกลียดเลวร้าย และนิสัยปลอมแค่ไหนในวันที่ 13 มิถุนายน 2517 เป็นวันที่เบนได้รับอิสรภาพ มีใครรู้บ้างไหมว่าครอบครัวเขาต้องลำบากแค่ไหนกับสิ่งที่ผู้หญิงคนนี้ได้ทำเอาไว้ สังคมรับรู้เพียงว่าดิวอริสราเป็นผู้หญิงที่ถูกแฟนทำร้าย ทั้งๆที่ดิวคบกับเบนเป็นปีๆ ไม่มีอะไรเลยที่ดิวไม่เคยได้ ใช้คำว่าหลักร้อยล้าน ผู้ชายคนหนึ่งดูแลผู้หญิงดุจเจ้าหญิง แต่ผู้หญิงคนนั้นกลับมีผู้ชายคนอื่น เบนมันจะต้องเอาพวงมาลัยมาไหว้เช้าไหว้เย็นหรือไง และนี่คือเรื่องเดียวนะคะผมอยากให้สังคมได้รับรู้ว่าเหรียญมีสองด้านเสมอตอนอยู่กับเขาทำไมถึงไม่แฉเขา ตอนที่กินใช้อยู่กับเขาได้รับการดูแลจากเขาทำไมถึงไม่เลิกจากเขาไป ถ้าเขาเป็นคนไม่ดีทำธุรกิจไม่ดีจริงๆ จะอยู่ทำไม ผมบอกเลยครับว่าผู้หญิงคนนี้วันนี้จะได้รับกรรม ของปลอมไม่มีวันเป็นของแท้ได้ โดยจากโพสต์ดังกล่าวค่ะก็สรุปได้นะก็คือว่าเขาบอกว่าคุณดิวไม่ได้เป็นเพียงแค่เหยื่อแต่เพียงผู้เดียว คุณเบนก็เป็นเหยื่อเหมือนกัน โดยคนโพสต์ได้อ้างค่ะว่าคุณดิวเคยใช้ชีวิตที่หรูหราด้วยเงินของคุณเบนหลักร้อยล้าน แต่กลับมีผู้ชายคนอื่น ก็เลยทะเลาะกันอย่างรุนแรง และก็ถึงขั้นเลิกลากันไป และคุณดิวค่ะก็ยังไม่จบเพราะคุณดิวยังได้กลับมาแฉคุณเบนแล้วก็แจ้งจับ จนทำให้ครอบครัวของคุณเบนต้องเดือดร้อนหนัก ส่วนน้องชายของคุณเบนก็ต้องออกจากราชการ ครอบครัวเนี่ยแทบจะหมดตัวเลยค่ะซึ่งต่อมาค่ะผู้ชมผู้โพสต์ยังได้ตั้งข้อสังเกตถึงสามีคนปัจจุบันของคุณดิวอริสรา ว่าทุกคนเนี่ยอาจจะตกใจและชื่นชมกับความร่ำรวย ตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา คุณดิวได้ใช้ชีวิตที่หรูหราแต่ว่างานในวงการกลับไม่มี อันนี้เนี่ยเราก็ต้องคิดว่าเป็นเพราะอะไร ส่วนเซฟคือนักธุรกิจชาวไต้หวันที่อยู่เมืองไทยมานาน พวกลูกหลานไฮโซนักเที่ยวจะรู้จักดี ผู้ชายคนนี้ชอบผู้หญิงไทยมากๆ แต่จุดโฟกัสเนี่ยมันไม่ใช่ตรงนั้น จุดโฟกัสจริงๆ มันคือธุรกิจเบื้องหน้าและเบื้องหลังของเขาต่างหาก เขาสนิทกับกลุ่มนักธุรกิจจีนที่ทำคาสิโนออนไลน์ และที่สำคัญเขาเป็นคนสำคัญที่ทำให้หลานผู้มีอำนาจในประเทศกัมพูชายอมรับเป็นเพื่อนเขา โดยเขาทำธุรกิจอสังหามาตั้งแต่อยู่ไต้หวันแล้ว ไม่ใช่การทำโครงการใหญ่นะ แต่เขาเป็นนายหน้าซื้อขายอสังหาริมทรัพย์อย่างเช่นคอนโด ก็ถือว่ามีฐานะพอสมควร วงเล็บ แต่ไม่ใช่แหล่งที่มารายได้ที่แท้จริงของเขา และเนื่องจากว่าในเวลานี้มีการจัดระเบียบใหม่ที่ประเทศกัมพูชา ได้ 1-2 ปีแล้ว เรื่องนี้มันส่งผลกระทบให้กับบรรดาเว็บไซต์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นยูฟ่าสโบเบตเซ็กซี่เกมผมได้คุยกับรุ่นน้องผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งตอนนี้ได้ย้ายไปอยู่อังกฤษกับแฟนของเขาแฟนของเขาเป็นเจ้าของเว็บรายใหญ่และเป็นผู้อุปการะคุณให้กับลอตเตอรี่เจ้าหนึ่งในบ้านเราแหล่งข่าวเชื่อถือได้แจ้งมาว่าเขาจมไม่ลงแรกเริ่มที่ได้กับสามีคนนี้เซฟจ่ายเงินให้ไม่อั้นยิ่งกว่าตกถังข้าวสารเรียกว่าตกไปในโรงสีเลยก็ว่าได้แต่ว่าณเวลานี้มีลูกด้วยกันแล้วสามีเดือดร้อนเรื่องเงินตัวเองก็ไม่อยากเสียทรงก็เลยต้องกินเงินเก่าไปเรื่อยๆเท่าที่ผมทราบคอนโดที่ทองหล่อซอย 8 คอนโดนี้จะมีร้านอาหารอยู่ด้านล่างตอนนี้ก็ถูกเปลี่ยนถ่ายแล้วเนื่องจากว่าสภาวะการเงินไม่ค่อยคล่องส่วนตัวผมเชื่อว่าตอนนี้สามีของเขาพยายามที่จะช่วยสุดชีวิตเพื่อที่จะกู้สถานการณ์ให้กับภรรยาแต่ค่อนข้างที่จะยากเนื่องจากครอบครัวสามีเป็นคนจีนระบบกงสีถ้าจะเอาเงินแค่5ล้าน10ล้านก็น่าจะหาได้แต่ถ้ายอด100ล้านหรือว่าเกิน100ล้านยากมากครับที่จะผ่านพ้นสถานการณ์แบบนี้ไปได้โดยโพสต์นี้ค่ะหลายๆคนฟังและอาจจะงุนงงนะคะสรุปและการผู้ชมก็คือเขาได้ตั้งข้อสังเกตค่ะถึงสามีคนปัจจุบันของคุณดิวก็คือคุณเซฟนั่นเองว่าเป็นนักธุรกิจชาวไต้หวันแต่ว่ามีความสนิทสนมกับนักธุรกิจจีนที่เกี่ยวข้องกับคาสิโนซึ่งตอนนี้คุณเซฟเองก็กำลังประสบปัญหาทางด้านการเงินและต้องพยายามกู้สถานการณ์การเงินของตัวเองนอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งโพสต์นะคะที่เขาได้อ้างค่ะว่าคุณดิวมักจะคบหากับคนที่สามารถช่วยยกระดับชีวิตของเธอได้มีการพาดพิงไปถึงบอสคนหนึ่งค่ะซึ่งเป็นอดีตแฟนเก่าที่เคยดูแลคุณดิวอย่างดีแต่ว่าสุดท้ายแล้วคุณดิวก็ทำให้เสียชื่อเสียงและตอนนี้มันก็เกิดเรื่องขึ้นหลังจากว่ามีการเอาของเขาไปจำนำถึงต่างประเทศเอาไปขายอยู่ต่างประเทศค่ะและประเด็นที่น่าสนใจที่ผู้โพสต์ต้องการจะสื่อนะก็คือคุณดิวเคยได้รับความเห็นใจจากสังคมในอดีตเพราะเป็นผู้หญิงที่ถูกทำร้ายร่างกายแต่ว่าโพสต์นี้พยายามที่จะเปลี่ยนมุมมองให้คิดว่าคุณดิวก็มีด้านที่ไม่น่ารักเหมือนกันดราม่านี้ค่ะไม่ใช่แค่เรื่องของความสัมพันธ์แต่โยงไปถึงประเด็นธุรกิจที่อาจจะเกี่ยวข้องกับวงการสีเทาและนี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นเพียงแค่มุมมองของฝั่งคนที่อ้างนะคะว่าเป็นเพื่อนกับคุณเบนซ์ซึ่งอาจจะมีอคติหรือมีเจตนาแอบแฝงก็ได้เรื่องราวนี้ค่ะยังไม่มีข้อพิสูจน์ว่าเป็นจริงหรือไม่ยังไงคุณผู้ชมฟังแล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ